คนแห่ดูเป็นล้าน นุ่น วรนุช โชว์ยืนไดร์ผมสวยๆ ต้องบอกเลยว่ายังคงสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆค่ะทุกคน สำหรับนางเอกตลอดกาล นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี แม้อายุขึ้นเลขสี่แล้วก็ตาม แถมช่วงนี้ออร่าความสวยก็พุ่งแรงมากเวอร์ จนแทบจะไม่อยากละสายตามองเลยทีเดียว คนอะไรก็ไม่รู้หน้าสวย แถมหุ่นก็ยังเป๊ะปังมากอีกด้วย ทำสาวๆอิจฉาหนักมาก และไม่แปลกใจเลยจริงๆ ทำไมคุณสามีถึงได้ทั้งรักทั้งหลงหนักมากไปไหนไม่รอด ล่าสุด นุ่นทำคอนเทนต์ก่อนนอนด้วยการโชว์ลีลาการไดร์ผมเอง ซึ่งเธอทำอย่างคล่องแคล่วมาก และทะมัดทะแมงสุดๆเลยค่ะ โดยเธอได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า อาหมวยผมยาว สาวไลโอ และหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานั้น คนดูเป็นล้านเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าโฟกัสอะไรกัน ระหว่างความสวย หน้าสด หน้าเด็ก ผมยาวสลวย มองเพลินเลยอะ